จุฬาวันนี้เรามาเล่นสนุกสนุกกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนมากคนแต่งงานเขาจะคิด มีการวางแผนครอบครัว เดือนแรก เขาจะซื้อรถ เพราะไปไหนมาไหนจะได้ไปสองคน ใช่ไหม ซื้อรถนะเดือนแรก เดือนที่สองเมื่อมีรถแล้วเดือนที่สองเขาจะ ซื้อบ้านหาบ้านอยู่สักหลัง ก็ได้อยู่อยู่ใกล้ที่ทำงานหรือว่าที่ไหนก็ได้สักแห่ง และเดือนที่สามมีอะไร เดือนแรกมีรถเดือนที่สองมีบ้านเดือนที่สามมีอะไร
มีลูก
เอาผิดเอาให้แก้อีกครั้งหนึ่ง
อะไรวะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
มีรถมีบ้าน
อ่าแล้วเดือนที่สามมีอะไร
มีหนี้สิน
ไม่ใช่เอาให้แก้อีกทีหนึ่งเดือนที่สามมีอะไร
อ๋อ มีนาคม
โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับถูกโอ้ถูกถูกนะครับคนนี้ถูกแล้วถูกแล้วมีนาคมนะครับเดือนที่สามต้องมีนาคมเดือนแรกมี บ้านเออเดือนแรกมีมีมีรถเดือนที่สองมีบ้านเดือนที่สามต้องมีนาคม